ถามที่11ครั้งที่73ตอบปัญหาคุณทรายถึงข้อที่8ให้ตัดวัฏสงสารขอเชิญผู้ใฝ่ใจในธรรมะที่ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสารรับฟังได้เลยนะเจ้าคะ
นอกจากชักชวนเขาให้ โอนไปเอนไปโน้มไป ในคำว่าสุขเนี่ยเยอะแยะมากมายเมื่อกี้นะ แล้วเธอก็ต้องพูดให้อยู่ในคาถาวัตถุ10ด้วย คือให้เขามักน้อยสันโดษสงัดจากกิเลส ไม่คุกคีกับ ความสะดวกสบายอสังสคะ ตั้งอยู่ในความเพียร เพื่อให้มีศีลสมาธิปัญญา วิมุตติแล้วก็รู้แจ้งวิมุตติญาณทัศนะ พูดแค่นี้ พูดอยู่ในคาถาวัตถุ10นี้เท่านั้น <coughs> ในพระไตรปิฎกนี้พูดไปเยอะแยะมากมายบอกว่า ถ้าเธออยู่ในวิหารนี้ เธอจะพูด จักไม่พูดเรื่อง พระไตรปิฎกบอกเรื่องพระราชาเรื่องโจรอำมาตย์กองทัพภัยรบ เรื่องข้าวเรื่องน้ำเสื้อผ้าเรื่องที่นอน พวกดอกไม้ของหอมเรื่องญาติเรื่องยานเรื่องบ้านนิคม เรื่องเมืองเรื่องชนบทเรื่องสตรี เรื่องความกล้าหาญเรื่องตอก เรื่องท่าน้ำคนที่ล่วงลับไปแล้วเบื้องเบ็ดเตล็ด เรื่องโลก เรื่องทะเลเรื่องความเจริญและความเสื่อม ซึ่งเป็นเรื่องเลวทรามเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชน ไม่ใช่ของอริยะไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นไปเพื่อเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน <coughs> ตอนนี้ก็เรื่องอะไรหนักๆเรื่องพระทำตัวไม่ดีบ้าง เรื่องอุ้งอิงบ้าง เรื่องรัฐบาลบ้างเรื่องอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมาย อย่าไปพูด เสียเวลา เวลาเราเลยมันล่วงไปว่าวันคืนวันคืนล่วงไปล่วงไปพระเจ้าบอกว่า วันและคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เธอทำอะไรอยู่ อ๋อกำลังพูดมันเรื่องรัฐบาลอยู่ กำลังพูดเรื่องเฮ้ยสงครามโลกจะเกิด สงครามยูเครนรัสเซีย จีนกับสหรัฐ ฟุ้งไป จิตก็ไม่โอนไป ไม่เป็นไปตามเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อนิพพิทา เพื่อวิราคะคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน เธอมองเห็นปัญหาต่างๆรอบตัวเรา เธอให้เธอเกิดสลดสังเวช ก็มีแค่นี้แหละ มันวุ่นวายหมดอะไรต่ออะไร แต่เธอไปใส่ใจไง เธอก็เฮ้ยเรื่องนี้น่าดูเรื่องนี้ไม่น่าดูเรื่องนี้น่าฟัง24 ชั่วโมงอะเธอคิดดูสิเธอนอนกี่ชั่วโมง แล้วเธอใส่ใจธรรมะเพื่อหลุดพ้นน่ะกี่ชั่วโมง อาตมาพูดอย่างดีก็อ่ะ20 นาทีกว่า แล้วทุกวันไหม บางครั้งเนี่ยเดือนมาพบกันสักครั้งหนึ่ง ว่ายน้ำจม หายไปเดือนหนึ่ง เอาอีกมือหนึ่งจมหายไปอีก2 เดือน มันต้องตลอดเวลาพระเจ้าบอกอย่างนี้ นะ ทีนี้ต่อ ถ้าเราอยู่ในสถานะที่มีคนหมู่มากเนี่ยมีพระราชามีใครต่อใครมากมายเนี่ยนะ เราก็อยู่ในสุญญตาทั้งภายนอกภายใน จิตน้อมไปโอนไปเอ็นไป ในวิเวกเนคขมสุขอุปสมสุขสัมโพธิสุขปวิเวกสุขนะ อันไม่มีอาสวะทั้งปวง ถ้าจำเป็นต้องเจรจาก็ชักชวนให้เขา เป็นไปตามอย่างเรา และอยู่ในคาถาวัตถุ10แต่ถ้าจิตของเธอเนี่ยนะเกิดไม่สงบในภายในภายนอก ไม่เป็นธรรมเอกผุดขึ้นจิตเธอไม่ตั้งมั่นในสมาบัติ8ไม่โน้มไปในสุญญตาเธอต้องพยายามทำจิตให้สงบ ให้จิตตั้งมั่น จนเห็นเป็นสมาธินิมิต ให้จิตเธอนั่งเป็นเห็นเป็นสมาธินิมิต นิมิตคือร่องรอยของจิตตั้งมั่นนะ ไม่รู้ละเธอจะตั้งมั่นยังไง เธอต้องยินดี ถ้าเธอไม่ยินดีทำจิตให้สงบนะไม่มีทางหรอก บอกแล้วว่า ทางเนี้ย มารอย่างพุทธเจ้าบอกทางนี้มารยังหลอกให้หลงทางได้เสมอ ไอ้ตอนแรกเป็นลำไม้ไผ่ดีๆนะ พอเหลาไปเรื่อยอ้าวตายเป็นบ้องกัญชา เพลงก็ร้องดีนะ ตอนแรกก็ลำไม่ไผ่ สาวยังดีนะ ทำไปทำมา มันชอบดูกัญชา มันเลยกลายเป็นว่องกัญชา เหมือนกัน ปฏิบัติธรรมเหมือนกัน มารมันไม่ยอมให้เธออยู่เฉยหรอก แต่ถ้าจิตเธอแรงและมั่นคงนะ มารก็พ่ายแพ้ เห็นไหม พระเจ้าตรัสรู้ มารบอก อ้าว พระเจ้ารู้จักเราแล้ว มันหายไป ภิกษุณี เอ้นี่ใคร นี่มารนี่ ต้องการทำให้เราเสียสมาธิ เธอต้องบอกไอ้จิตที่มันแล่นไป ไอ้นี่มารนี่ มารนี่ปรารถนาให้เรา เพื่อไม่บรรลุความดีอันประเสริฐ ดึงจิตกลับมา เธอดึงจิตกลับมาได้มารบอก เอ้ย เห็นเราอ่ะ มันก็หายไป คือจิตของเราเองแหละ นะ ให้เธอตั้งจิตให้สงบทั้งภายในภายนอกไม่เป็นธรรม ให้เป็นธรรมเอกพุนคือตั้งมั่นในสมาบัติ8 น้อมจิตไปให้อยู่สุญญตาให้ได้ ให้ว่าง เธอต้องพยายามทำจิตให้สงบตั้งมั่น จนเห็นเป็นสมาธินิมิตนะ สมาธินิมิตให้จงได้ อย่าใส่ใจไปรูปอื่น นะที่ไม่ได้พาให้เธอ ไปพ้นทุกข์ ไม่ได้พาให้เธอไปวูปสมสุข เธอต้องมีสติสัมปชัญญะสติคือ ทุกอิริยาบถนะสัมปชัญญะสำนึกเสมอ ถ้าเป็นพระอะไรเฮ้ย หัวโล้นแล้วเว้ย มันจะไปคิดอะไรอย่างนั้นน่ะ ถ้ามึงจะคิดอย่างนั้นมึงก็สึกไปดิ แล้วบวชทำไม เป้าหมายบวชเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน เป้าหมายไม่ใช่มาบวชเพื่อจะโอ้จะเรียน ไปเรียนจบ อะไรต่ออะไร เดี๋ยวนี้เขาเรียนได้ปริญญาตรีโทนะ เอกก็มี แล้วไปหลงพระด็อกเตอร์ พระมหาปริญญา ไปหลงนั่นนะ แล้วเป็นไง <coughs> ไม่พูดถึงนะ เธอดูเอาเองแล้วกัน ให้มีสัมปชัญญะเสมอ ให้มีสติและสำนึกเสมอทุกๆอิริยาบถอย่างนี้ บาปอกุศลธรรม คืออภิชฌา วิสมะโลภะและโทมนัส ก็จะไม่ครอบจิตใจเธอ คืออภิชฌาเนี่ยคือชอบ เพ่งเล็งกล้าแล้วบอกไปสมใจตน ใช่ไหม โทมนัสคือน้อยใจเสียใจ คือไม่ชอบ สรุป อย่าไปชอบแล้วไม่ชอบ มันควร เราก็ทำสิ่งที่ควร มันจะไม่ผูก มันจะไม่ดึงจิตเราไปไง <coughs> นะ อภิชฌากับโทมนัสก็จะไม่ครอบงำจิตใจเธอ เธอต้องไม่มีวิตกสาม คือกามวิตก พยาบาทวิตก วิหิงสาวิตกวิหิงสาคืออะไรคือเบียดเบียนคือโมหะ ถ้าเราไม่มีกามวิตกพยาบาทวิตก เราก็ไม่เบียดเบียนเราพ้นโมหะแล้ว <coughs> แล้วก็ไม่ให้มีในนิวรณ์ห้าอุปทานขันธ์ห้า อายตนะหกก็ไม่ติดเหมือนอธิบายมาแล้ว <coughs> ทีนี้มันอาตมาจะดูในพระไตรปิฎกแล้วกัน แล้วอาตมาขอตบท้ายด้วย พระไตรปิฎกที่14ข้อ292หน้า230อานนท์และสาวกทั้งหลาย ที่ติดตามเราเนี่ยเพื่อจะฟัง นะ ฟังสุตตะฟังหลักธรรมต่างๆเพราะอะไร เธอจะต้องจำแล้วก็สดับ จำไม่ได้คล่องปาก เพ่งพินิจด้วยจิตเธอ แทงตลอดดีด้วยทิฏฐิ ตลอดกาลนาน และเธอต้องตามฟังอย่างใกล้ชิด และให้เป็นผู้มักน้อยสันโดษสงัดไม่คุกคี ไม่ปรารภความเพียร ให้มีแต่เรื่องศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ซึ่งเป็นเครื่องขัดเกลากิเลสอย่างยิ่ง คือคาถาสูตร10นี่แหละ มันจะเป็นสัปปายะแก่จิตของเธอ จะเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน อานนท์ สาวกทั้งหลาย อย่าคบเรา นะ เหมือนเราเป็น อุปสวะ เป็นอุปสรรคเลย อุปสวะ นะ แต่ให้คบเราอย่างมิตร อย่าคบเราอย่างศัตรูเลย <coughs> ตถาคตนะอุบัติขึ้นมาในโลกนี้เป็นอรหันต์ ตรัสรู้ และตถาคตนะ ย่อมจะพักอยู่ใน เสนาสนะอันสงัด สงัดนะจะป่าโคนไม้ภูเขาซอกเขาป่า ถ้ำป่าช้าป่าช้าที่แจ้งล้อมฟาง ที่แจ้งคือไปอยู่ที่ไหนแม้กระทั่งที่ล้อมฟางคือใกล้ๆชุมชนเนี่ยใกล้ๆคน ล้อมฟางคนป่าถ้ำโคนไม้มันก็แน่นอน เมื่อตถาคตหลีกออกอย่างเนี้ย มีพราหมณ์ข้าบดีชาวนิคมชาวชนบท ชาวกษัตริย์ พระหาบดี พากันมาหาเรา ตถาคตย่อมไม่ยินดีไม่หมกมุ่น ไม่ถึงความอยากจะไปคุกคีแบบนั้น เพราะถ้าเป็นความคุกคีแบบนั้น มันก็จะเวียนมาเพื่อความเป็นผู้มักมากอีกอยากได้โลกธรรม ให้เธอเพิ่มพูนความสงัด นะ จะอยู่ที่ไหนก็ให้เพิ่มพูนความสงัด <coughs> คือสงัดทั้งกายและใจข้อสำคัญคือใจเนี่ย เป็นเหตุให้ไม่ก่อให้เกิดภพใหม่ จะไม่มีความกระวนกระวาย จะไม่มีทุกข์เป็นวิบาก มันจะเป็นที่ตั้งแห่งความเกิด แก่เจ็บตาย ก็จะได้ฆ่ามันก็จะฆ่าเธอซะออกจากสาวก อานนท์ สาวกทั้งหลาย เธอจงประพฤตินี่ข้อ196เธอจงประพฤติต่อเราด้วยวัตรของมิตรเถิด อย่าประพฤติต่อเราด้วยวัตรของศัตรูเลย ข้อนั้นจักเป็นประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาล สาวกทั้งหลายย่อมประพฤติกับศาสดา เหมือนมิตร อย่างไร คือศาสดาได้แสดงธรรมวินัย นะ ได้บอก สาวกนะเป็นพระต้องไม่ยินดีทองและเงิน ไม่แลบทองและเงิน ทั้งวินัยและศีล ก็บอกแก่เธอทั้งหลายแล้ว เธออย่าไปแสวงหาโลกธรรม ซึ่งอาศัยความเป็นดู เราอาศัยความเป็นดูเธอนะ จึงแสดงธรรมแก่เธอ เรื่องนี้จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายควรจะตั้งจิตให้ใจ ตั้งใจฟัง เพื่อรู้ เพื่อหลีกเลี่ยง ที่จะออกจากสิ่งที่เป็นทุเรศแห่งทุกข์ และจงประพฤติตามคำสอนของเรา ให้เธอประพฤติกับเราอย่างมิตรเถิดอย่าประพฤติกับเราเหมือนศัตรูเลย สาวกทั้งหลายจงเรียกร้องเราเพื่อเป็นมิตรเถิดอย่าเรียกร้องเราเพื่อเป็นศัตรูเลย เธอจงชักเธอจะเป็นเพื่อประโยชน์แก่เธอนะ อานนท์เรายังไม่ประคับประคองเธอด้วย ต่อเธอทั้งหลายหรอก เราจะทำกับเธอเหมือนช่างปั้นหม้อ นะ จะประดับ ภาชนะให้ดินมันดี ก็ต้องทุบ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 เหยียบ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 ตีตีตี เราจะไม่ยกย่อง นะ เราจะพูดแต่แก่นสาร ให้เธอดำรงอยู่ ให้เธอคบเราอย่างมิตรอย่าคบเราศัตรู คบเราอย่างมิตรคือเราบอกเราสอนอะไรเธอให้เธอประพฤติปฏิบัติตาม เพื่ออะไรเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขกับเธอทั้งหลาย จบ นี่ก็คือ มหาสุญญตสูตร อาตมาจะยกพระไตรปิฎกให้รู้ว่า ไอ้ที่บอกอยู่แต่ผู้เดียวอยู่แต่ผู้เดียวหมายความว่ายังไง มิจฉาลวรรคนะ พระไตรปิฎกที่18ก็63หน้า53ปฐมมิจฉาลสูตร พระมิจฉาละ ครั้งหนึ่งพระมิจฉาละเข้าไปหาพระเจ้า ข้าแต่พระเจริญที่พระองค์ตรัสว่ามีปกติอยู่ผู้เดียวมีปกติอยู่ผู้เดียว ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ จึงชื่อว่ามีปกติอยู่ผู้เดียว พระเจ้าตอบว่ามิจฉาละ รูปที่พึงรู้แจ้งทางตาที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจชวนให้รักใช่ใคร่พาใจกำหนัดอยู่เนี่ยนะ ถ้าเธอไปเพลิดเพลินเชยชมติดยึดรูปนั้น ผู้ที่ประกอบด้วยความเพลิดเพลินเกี่ยวข้อง เราเรียกว่าผู้มีปกติอยู่กับเพื่อน ไม่ใช่ อยู่กับเพื่อนเพื่อนสอง ถ้าเธอไปกำหนัดยินดีเพลิดเพลินเนี่ยนะ เธอมีปกติอยู่กับเพื่อน เธอไม่ได้อยู่แต่ผู้เดียวหรอก ต่อให้เธออยู่ผู้เดียวนะจิตเธอคิดไป เธออยู่ผู้เดียวเล่นมือถือไป เธออยู่กับเพื่อนไม่ได้อยู่ผู้เดียว นะ เนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขาร รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมอารมณ์ นะถ้าเธอไปเพลิดเพลินนะเธออยู่กับเพื่อน นะ เอาต่อไป เพราะอะไรเพราะยังละตัณหาที่เป็นเพื่อนไม่ได้ แต่ถ้าเธอ รู้แจ้งทางตา ว่าสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจชวนรักใจใคร่พาใจกำหนัดเนี่ยนะ เราไม่เพลิดเพลินยินดีกับมันเนี่ย นะ เราดับมันได้ เราไม่มีความเพลิดเพลินไม่มีความกำหนัดไม่มีความเกี่ยวข้อง แล้วเรียกว่าผู้มีปกติอยู่ผู้เดียว นี่นะ54นะบรรทัดที่1 2 3 4 5 6 7 8 9บรรทัดที่10หน้า54ภิกษุผู้อยู่ปกติอยู่อย่างนี้แม้จะอยู่ลายล้อมไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชา มหาอมาตย์ พวกฤาษีสาวกของฤาษีในละแวกบ้าน ถึงอย่างนั้นเราก็เรียกว่าผู้นี้เราอยู่แต่ผู้เดียว เข้าใจนะอยู่แต่ผู้เดียว ข้อนั้นเพราะอะไร เพราะเธอได้ละตัณหาที่เป็นเพื่อนสองของเธอได้แล้ว จึงเรียกผู้นั้นว่าผู้มีปกติอยู่ผู้เดียว เล่ม18ข้อ114หน้า128 บ่วงมาร ที่ว่าได้บ่วงมารนะ รูปที่พึงรู้แจ้งทางตา ที่น่าปรารถนา รูปรสเสียงสัมผัส ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบรสเสียงสัมผัสเนี่ยนะ ที่น่าปรารถนาน่าพอใจชวนให้รักชังให้ใคร่พาใจให้กำหนัดไหลหลงเนี่ย มันมีอยู่ ถ้าเธอเมื่อไหร่เธอไปเพลิดเพลินเชยชมติดรูปอันนั้น เราเรียกว่า ผู้นั้นล่ะ ไปอยู่ที่อยู่ของมาร ไปสู่อำนาจของมาร ถูกมารคล้องไว้ ถูกเครื่องผูกของมารมัดไว้ ถูกมารใจบาปทำได้ตามปรารถนา เหมือนปลาที่ติดเหยื่อ พรานเบ็ดก็จะ ไปตามปรารถนา นะ <coughs> กี่นาที ทีนี้1ข้อที่118หน้า139สักกะปัญหา สูตรท้าวสักกะทูลถามปัญหา ข้าแต่ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุปัจจัยให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ไม่ปรินิพพานในปัจจุบัน พระเจ้าตรัสว่า ท่านจอมเทพ รูปที่พึงรู้แจ้งทางตาที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจชวนให้รักใช้ใคร่พาใจกำหนัด มันไปหมดแล้วรูปรสกลิ่นสัมผัสกระทบ ใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทั้งรูปนอกรูปในทั้งมหารูปอุปาทายรูปเนี่ยนะ อะไรก็แล้วแต่ ที่เธอไปเพลิดเพลินเพราะเห็นว่ามันน่าใคร่น่าพอใจชวนให้รักชักให้ใคร่ปาใจกำหนัดเนี่ย แล้วเธอไปเพลิดเพลินกับมันเนี่ย วิญญาณที่อาศัยตัณหานั้นนะ อาศัยความยึดมั่นตัณหานั้นก็มีอยู่ ผู้นั้นก็ยังถือว่ามีอุปทานยังยึดมั่น ก็เลยไม่ปรินิพพาน คือถ้าเราจะต้องไม่ยินดีไม่เปิดเผยไม่หมกมุ่นไม่พัวพันกับพวกนี้ เธอก็จะปรินิพพานในปัจจุบัน ในเหตุที่ไม่ปรินิพพาน อาตมาก็ขยายมาแล้วว่า <coughs> จุลสุญญตาสูตรนะ คือให้เราอยู่คนเดียวถึงเห็นคนอื่นเราก็ถือว่าไม่มีแต่มันมี คือเราไม่ไปติดมัน มาหาเราอยู่ด้วยสุญญตาวิหารโดยส่วนมาก นะ เราจะพูดจะคุยก็ เพื่อชักชวนให้อยู่ในคาถาวัตถุ10อย่าไปติดอย่าไปชอบคุกคีหมู่ที่ทำให้เราจิตละเพลิดเพลิน ไม่เป็นไปเพื่อความวูบสมสุข ไม่รู้ว่าเข้าใจพอหรือเปล่า ไม่เข้าใจพอก็ไปฟังหลายๆครั้ง เธอมีเพื่อนสองอยู่ป่ะ เพื่อนสองนี่มันเพื่อนซีปึกนะ เพื่อนซีปึกเนี่ยนะ เป็นมารนะ เพื่อนซีปึกนี่เป็นมารเธอมีมารเป็นเพื่อนหรือเปล่า ถ้าเธอมีมารเป็นเพื่อนเธอจะบรรลุธรรมได้ไง มารก็บอกกระซิบเธอเฮ้ยเอาสิเอาสิเฮ้ยอย่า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  เธอจะเชื่อใคร ให้คบพระองค์อย่างมิตรเธอเดี๋ยวคบอย่างศัตรูเลย บอกสอนอะไรทำตาม อนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้าท่านมีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้า